ผลกรรมจากการไม่ซื่อสัตย์ สุดท้ายแล้วไม่มีใครหนีผลกรรมพ้น การไม่ซื่อสัตย์อาจดูเหมือนไม่ร้ายแรงในสายตาใครบางคน แต่รู้ไหมว่า ในมุมของกรรม แม้เพียงความคิดหลอกลวง ก็มีผลส่งต่อถึงชีวิตและจิตวิญญาณ ฟังเรื่องราวผลกรรมของคนไม่ซื่อสัตย์ทั้งในเรื่องงาน เรื่องเงิน ความรัก และชีวิต พร้อมข้อคิดจากธรรมะที่ลึกซึ้ง เตือนใจได้อย่างนุ่มนวลแต่กระแทกกลางใจ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังและรับชม ฟังให้จบและคุณจะเข้าใจว่า ความซื่อสัตย์คือของขวัญชิ้นใหญ่ที่สุดที่เราควรมอบให้ตัวเอง ข้อ 1 ความซื่อสัตย์คือสิ่งที่ไม่มีวันเก่า ในโลกที่เต็มไปด้วยความเปลี่ยนแปลง เทคโนโลยีหมุนเร็ว จิตใจของคนก็ยิ่งไหลลื่นไปตามกระแส สิ่งหนึ่งที่หลายคนเริ่มมองว่าล้าสมัยก็คือความซื่อสัตย์ คำว่าซื่อสัตย์ฟังดูเรียบง่าย แต่กลับเป็นสิ่งที่คนจำนวนไม่น้อย พยายามหลีกเลี่ยง โดยมีเหตุผลมากมาย ไม่ว่าจะเป็น โลกนี้ไม่มีใครซื่อสัตย์หรอก ถ้าฉันซื่อสัตย์เกินไป เดี๋ยวก็โดนคนอื่นหลอก หรือแม้กระทั่ง ในเมื่อเขาไม่ซื่อสัตย์ฉันก็ไม่จำเป็นต้องจริงใจอีก แต่ในทางของกรรม ความซื่อสัตย์ไม่เคยเก่า ไม่เคยตกยุค ไม่เคยล้าสมัย และไม่เคยไร้ผล เพราะกรรมไม่ได้วัดที่เจตนาเพียงอย่างเดียว แต่พิจารณาที่การกระทำ ความคิด คำพูด และผลที่เกิดตามมาอย่างครบถ้วน แม้เพียงความคิดไม่ซื่อสัตย์ก็สามารถงอกเงยเป็นเมล็ดแห่งเวรกรรมในอนาคต วันนี้เราจะพาคุณไปเรียนรู้ผลกรรมจากการไม่ซื่อสัตย์ทั้งในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องรัก และเรื่องชีวิต พร้อมทั้งข้อคิดเตือนใจ ที่อาจทำให้คุณกลับมาเลือกความซื่อสัตย์อีกครั้ง ก่อนที่มันจะสายเกินไป ข้อที่ 2 ความไม่ซื่อสัตย์เริ่มต้นจากคำโกหกเล็กๆ ไม่มีใครเริ่มต้นจากการโกงครั้งใหญ่ ไม่มีใครตื่นเช้ามาวางแผนจะทรยศใครทันที ทุกอย่างเริ่มต้นจากเรื่องเล็กน้อย คำโกหกเล็กๆ ที่เราใช้เพื่อเอาตัวรอด คำพูดขอเลื่อนงานส่ง คำแก้ตัวว่ารถติดทั้งที่เพิ่งตื่น คำโกหกสีขาวเล็กน้อย ที่ใครๆก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอก แต่ในทางของจิตวิญญาณ ทุกคำโกหก ทิ้งร่องรอยไว้ในจิตใต้สำนึก ทิ้งร่องรอยไว้ในความจริงของจักรวาล เหมือนการหยั่นหินก้อนเล็กๆ ลงในสระน้ำ แม้ไม่เห็นผลทันที แต่วงคลื่นนั้นจะกระจายออกไปเรื่อยๆ ความไม่ซื่อสัตย์จึงไม่ได้เริ่มต้นที่การโกงร้อยล้าน แต่เริ่มต้นจากการไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง เริ่มจากความคิดที่ว่า เขาไม่รู้หรอก แค่นี้ไม่เป็นไรหรอก ใครๆเขาก็ทำกัน แต่นั่นเองคือจุดเริ่มต้นของความพัง ทั้งในชีวิตและในความสัมพันธ์กับโลก ข้อที่ 3 ไม่ซื่อสัตย์กับงาน แล้วชีวิตก็ไม่ซื่อสัตย์กับเรา มีคนมากมายที่ไม่ซื่อสัตย์กับงานที่ทำ แอบอู้งาน แอบหักค่าคอม เอาเวลางานไปใช้ส่วนตัว เอาผลงานคนอื่นไปเป็นของตัวเอง หรือแม้กระทั่งทำงานแบบขอไปที ขอให้รอดไปวันๆ เขาอาจจะได้เลื่อนตำแหน่ง อาจจะดูประสบความสำเร็จในสายตาคนอื่น แต่เชื่อเถอะว่าไม่มีกรรมใดหายไปเฉยๆ บางคนตกงานทั้งที่เก่ง บางคนมีงานทำแต่ไม่มีความสุข บางคนไปไม่สุดในทุกสายอาชีพ ชีวิตเหมือนเดินอยู่ในเขาวงกตที่ไม่มีทางออก นั่นเพราะเขาไม่ซื่อสัตย์กับงาน งานที่ทำอย่างไม่เต็มใจ งานที่โกงเพื่อนร่วมงาน งานที่เอาเปรียบผู้ว่าจ้าง สิ่งเหล่านี้คือพันธกรรมที่ทำให้พลังชีวิตลดต่ำลง กรรมจากการไม่ซื่อสัตย์กับงานไม่ได้ลงโทษทันที แต่มันจะทำให้เราไม่มีวันได้เจองานที่รัก ไม่มีวันได้ทำในสิ่งที่ใช่ และไม่มีวันที่งานนั้นจะตอบแทนเราจริงๆ จากหัวใจ ข้อที่ 4 ไม่ซื่อสัตย์ในความรัก ความสัมพันธ์ที่หลอกลวงย่อมล่มสลาย ความรักเป็นเรื่องของใจ แต่เมื่อมีความไม่ซื่อสัตย์เข้ามาแทรก ใจนั้นก็ไม่ใช่ของแท้อีกต่อไป บางคนมีคนรักแล้ว แต่ยังแอบคุยกับคนอื่น บางคนแต่งงานแล้ว แต่กลับซ่อนความสัมพันธ์อีกด้านหนึ่งไว้ บางคนบอกรักทุกวัน แต่ในใจกำลังวางแผนเผื่อทางหนีทีไล่ คนเหล่านี้อาจจะยังไม่ถูกจับได้ อาจจะยังไม่เลิกกัน อาจยังไม่มีใครรู้ แต่สิ่งที่รู้แน่ ๆ คือ เขากำลังสะสมหนี้กรรมก้อนใหญ่มหาศาล เพราะการไม่ซื่อสัตย์ในความรัก ไม่ใช่แค่การทรยศคนรัก แต่คือการทรยศความรักเอง และเมื่อวันหนึ่ง ความรักจากคนอื่นก็มักจะไม่ซื่อสัตย์กับเขาเช่นกัน ไม่ว่าจะในรูปของการถูกหลอก ถูกนอกใจ หรือแม้กระทั่งการเจอคนที่ไม่เคยรักจริง ผลกรรมของการไม่ซื่อสัตย์ในความรัก จึงไม่ใช่แค่การสูญเสียคนรัก แต่คือการสูญเสียศรัทธาในความรักไปตลอดชีวิต ข้อที่ 5 ไม่ซื่อสัตย์เรื่องเงิน กรรมที่ผูกไว้แน่นที่สุด เงินอาจเป็นสิ่งที่หลายคนมองว่าเป็นแค่ทรัพยากร แต่ในทางธรรม เงินสะท้อนเจตนา เงินสะท้อนความยุติธรรม และเงินคือสิ่งที่เปิดเผยความซื่อสัตย์ของคนได้ชัดเจนที่สุด ใครที่เคยโกงเงินคนอื่น ยักยอกเงิน ยืมแล้วไม่คืน ตั้งราคาหลอก ขายของหลอก สัญญาแล้วไม่ทำตาม หรือแม้แต่เอาเงินไปในทางที่ไม่ชอบธรรม แม้เขาจะรวยได้เร็ว แม้เขาจะได้บ้าน รถ ทอง และอำนาจ แต่สุดท้ายชีวิตมักจะวนเวียนอยู่กับความไม่มั่นคง เงินมาเร็วก็ไปเร็ว เก็บเงินไม่อยู่ หรือแม้เก็บได้ก็จะใช้กับเรื่องที่สูญเปล่า เช่น ค่ารักษา คดีความ อุบัติเหตุ เพราะเงินที่ได้มาโดยไม่ซื่อสัตย์ย่อมไม่ยั่งยืน บางคนถึงขั้นล้มละลายทั้งที่เคยมั่งมี บางคนรวยแต่ไม่มีใครจริงใจ บางคนไม่มีความสุขกับเงินที่มี นี่แหละผลของกรรมเรื่องการเงินที่เกิดจากความไม่ซื่อสัตย์ ข้อที่ 6 ไม่ซื่อสัตย์กับครอบครัว กรรมที่ย้อนคืนถึงใจ ครอบครัวคือพื้นฐานของความรักและการให้อภัย แต่เมื่อเราไม่ซื่อสัตย์กับครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นการโกหก พรางความจริง มีความลับที่บั่นทอนใจพ่อแม่ ปิดบังชีวิตคู่ หรือแม้แต่แกล้งทำดีต่อหน้าแต่ลับหลังไม่แคร์ ความไม่ซื่อสัตย์ในครอบครัวจะสร้างบาดแผลที่มองไม่เห็น ความไว้ใจจะค่อยๆลดลง คนที่เคยรักกันจะเริ่มไม่เข้าใจ คนที่เคยหวังดีจะกลายเป็นเย็นชา บางคนบอกว่า ฉันไม่ได้ทำอะไรเลวร้าย แต่การไม่บอกความจริง การไม่เปิดใจ การไม่พูดความในใจ นั่นแหละคือการไม่ซื่อสัตย์รูปแบบหนึ่ง สุดท้ายแล้ว ครอบครัวที่เคยอบอุ่น อาจกลายเป็นบ้านที่มีแต่ความเงียบ มีแต่คำว่า ฉันไม่อยากกลับบ้าน เพราะเราทำลายสิ่งที่สำคัญที่สุด ด้วยความไม่ซื่อสัตย์ ข้อที่ 7 ไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง กรรมที่ลึกที่สุดในใจ ในบรรดาความไม่ซื่อสัตย์ทั้งหมด ความไม่ซื่อสัตย์ที่ร้ายแรงที่สุด คือการไม่ซื่อสัตย์กับตัวเอง บางคนฝืนใช้ชีวิตในเส้นทางที่ตัวเองไม่ได้รัก บางคนปิดบังความรู้สึกแท้จริงของตัวเอง บางคนพยายามทำให้คนอื่นพอใจ ทั้งที่ในใจร้องไห้ทุกวัน เราหลอกคนอื่นได้ แต่เราโกหกหัวใจตัวเองไม่ได้ ความไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คือการฝืนใจอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ใช่ ฝืนใจทำงานที่ไม่รัก ฝืนใจยิ้มทั้งที่ร้องไห้ ฝืนใจยอมทั้งที่อยากเดินออกมา ผลกรรมของการไม่ซื่อสัตย์ต่อตัวเอง คือความว่างเปล่า คือความรู้สึกหลงทาง คือความทุกข์ที่ไม่มีใครเข้าใจ คือการตื่นขึ้นมา แล้วไม่รู้ว่าตัวเองมีชีวิตไปทำไม และในที่สุด คนคนนั้นจะหมดแรง เพราะเขาไม่เคยยอมรับความจริงในหัวใจเลย ข้อที่ 8 เมื่อกรรมตามทัน ไม่มีใครหลบซ่อนได้ตลอดไป หลายคนอาจคิดว่า ฉันยังไม่เห็นผลกรรมเลยนี่ โกหกมาตั้งนานยังสบายดีอยู่เลย ไม่ซื่อสัตย์ยังได้เลื่อนตำแหน่งเลย แต่ในโลกของกรรมทุกอย่างมีเวลาของมัน กรรมเหมือนฝนที่ตั้งเขาอยู่บนฟ้า แม้ยังไม่ตกแต่ไม่เคยหายไป บางคนโดนกรรมเร็ว บางคนช้ากว่านั้น แต่ไม่มีใครหนีไปได้ตลอดชีวิต คนที่ไม่ซื่อสัตย์มักจะพบว่าเขาไม่สามารถเชื่อใจใครได้อีก เขาจะกลัวเสมอว่า คนอื่นจะทำกับเขาเหมือนที่เขาเคยทำกับคนอื่น และความกลัวนั้นจะกลายเป็นความระแวง กลายเป็นความโดดเดี่ยว กลายเป็นชีวิตที่ไม่มีใครรักจากหัวใจ กรรมไม่ได้มาในรูปของอุบัติเหตุเสมอไป แต่มาในรูปของสภาวะใจที่ทรมาน อยู่กับความไม่มั่นใจ อยู่กับการไม่เชื่อใคร อยู่กับการต้องแสดงออกทุกวันว่า ฉันโอเค ทั้งที่ข้างในไม่เคยสงบเลย ข้อที่ 9 ทางรอด ชดใช้กรรมด้วยการกลับมาซื่อสัตย์ ข่าวดีของโลกนี้คือ ไม่มีกรรมใดหนักเกินกว่าจะแก้ไข ไม่มีความผิดใดที่ให้อภัยตัวเองได้ ถ้าเรากล้ากลับมาซื่อสัตย์อีกครั้ง เริ่มจาก ซื่อสัตย์กับความรู้สึกของตัวเอง ยอมรับว่าเคยผิด ยอมรับว่าเคยหลอกคนอื่น ยอมรับว่าเคยหันหลังให้กับความดี แล้วเริ่มใหม่ พูดความจริง ทำสิ่งที่ถูก ยอมเสียหน้าดีกว่าเสียใจไปตลอดชีวิต หากคุณเคยไม่ซื่อสัตย์กับใคร ขอโทษเขา ถ้าทำได้ ถ้าทำไม่ได้ ให้สวดแผ่เมตตาให้เขาทุกคืน ขอให้เขาหลุดพ้นจากผลกรรมที่เราทำไว้ และที่สำคัญที่สุด จงให้อภัยตัวเอง ชีวิตไม่ได้วัดกันที่ว่าเราเคยพลาดอะไร แต่วัดกันที่ว่าเรากล้าที่จะเปลี่ยนแปลงหรือไม่ ข้อที่ 10 ความไม่ซื่อสัตย์ที่ฝังอยู่ในวัฒนธรรม เราควรเปลี่ยนมันเสียที ในบางสังคม การโกหกถูกมองว่าเป็นมารยาท ในบางที่การแสดงออกเกินจริงเพื่อผลประโยชน์ ถูกเรียกว่า ฉลาด บางวงการเชิดชูคนที่พูดเก่งแต่ไม่จริงใจ หรือแม้แต่ในโรงเรียน ในบ้าน เราก็เติบโตมาท่ามกลางวลีที่ว่า พูดไปก็เท่านั้น โกหกเล็กๆ ไม่เป็นไรหรอก โลกนี้อยู่ยาก ต้องเล่นตามน้ำ แต่เมื่อปล่อยให้ความไม่ซื่อสัตย์เป็นเรื่องปกติ เราก็จะกลายเป็นสังคมที่ไม่มีความไว้วางใจ ลูกหลานจะไม่กล้าพูดความจริง ผู้ใหญ่จะมองหน้ากันอย่างไม่เชื่อ และในที่สุดไม่มีใครรักใครจากใจจริง เราจึงต้องเริ่มต้นใหม่ แม้โลกจะยังเต็มไปด้วยการหลอกลวง แต่เราเลือกได้ว่าจะไม่เป็นหนึ่งในนั้น เราต้องไม่ชินกับการโกหก ไม่ว่ามันจะเล็กแค่ไหน ซื่อสัตย์กับตัวเองก่อน แล้วค่อยส่งความซื่อสัตย์นั้นสู่ผู้อื่น แล้วค่อยเปลี่ยนวงจรร้ายให้เป็นวงจรใหม่ที่มีแต่ความจริงใจ ข้อที่ 11 ทำไมความซื่อสัตย์ถึงทรงพลังกว่าที่คิด ความซื่อสัตย์ไม่ใช่แค่คุณธรรม แต่เป็นแรงสั่นสะเทือนทางจิตวิญญาณที่บริสุทธิ์ที่สุดอย่างหนึ่งในจักรวาล เมื่อเราพูดความจริง จิตเราจะสงบ เมื่อเราทำด้วยใจบริสุทธิ์ เราจะรู้สึกมั่นคง เมื่อเราเลือกซื่อสัตย์แม้ไม่มีใครเห็น จักรวาลจะเป็นพยานแทนเรา ความซื่อสัตย์คือแม่เหล็กดึงดูดความสัมพันธ์ที่ดี โอกาสที่ยั่งยืน ความไว้วางใจที่แท้จริง และสันติสุขในจิตใจ ลองสังเกตคนที่ซื่อสัตย์อย่างแท้จริง แม้เขาจะไม่ได้ร่ำรวย แม้ไม่ได้โด่งดัง แต่เขานอนหลับสบาย ยิ้มได้จากใจ ไม่ต้องหันหลังระวังใคร และนั่นคือรางวัลสูงสุดของชีวิต ข้อที่ 12 ฝึกจิตให้ซื่อสัตย์ เริ่มจากสิ่งเล็กน้อย การฝึกความซื่อสัตย์ไม่จำเป็นต้องเริ่มจากเรื่องใหญ่ แต่เริ่มจากการไม่หลอกตัวเอง ยอมรับว่าเรายังไม่เก่ง ยอมรับว่าเรากำลังทุกข์ ยอมรับว่าเราผิด ยอมรับว่าเรากำลังหลงทาง เพราะความจริงคือแสงสว่างที่ส่องให้เรามองเห็นหนทางใหม่ ลองตั้งปณิธานไว้ทุกเช้า ว่า วันนี้เราจะพูดแต่ความจริง วันนี้เราจะไม่หลอกใคร ไม่ว่าเรื่องเล็กแค่ไหน วันนี้เราจะทำงานด้วยความซื่อสัตย์เหมือนมีคนมองอยู่ตลอดเวลา เมื่อทำได้ทุกวัน จิตจะค่อยๆสะอาดขึ้น จะรู้สึกเหมือนได้ล้างบาปที่ไม่ต้องรอถึงชาติหน้า เพราะเรากำลังสร้างกรรมดีแบบทันที ข้อที่ 13 บทสรุป ซื่อสัตย์เถิด เพราะนั่นคือความสุขที่แท้จริง ท้ายที่สุดแล้ว เราอาจหนีความจริงได้ชั่วคราว แต่หนีกรรมไม่ได้เลย การไม่ซื่อสัตย์อาจให้ผลลัพธ์ระยะสั้นที่ดูดี แต่เมื่อเวลาผ่านไป มันจะเปลี่ยนเป็นหนี้กรรมที่สะสม และหนี้นั้นไม่มีดอกเบี้ย แต่จะทบต้นด้วยความทุกข์ ความกลัว และการสูญเสีย ในขณะที่ความซื่อสัตย์อาจทำให้เราเจ็บในตอนแรก อาจทำให้เราเสียโอกาส อาจทำให้เราดูเหมือนแพ้ แต่ในระยะยาวมันคือเส้นทางสู่ความสงบ คือกุญแจสู่ความสุขอย่างแท้จริง คือของขวัญที่ดีที่สุดที่เราจะให้แก่โลกและตัวเราเอง ขอให้คุณกล้าที่จะพูดความจริง กล้าที่จะยอมรับความผิด กล้าที่จะเลือกความซื่อสัตย์แม้ในวันที่ไม่มีใครมอง เพราะสุดท้ายความซื่อสัตย์จะเป็นสิ่งเดียวที่ทำให้เราไม่ต้องกลัวอะไรอีกเลย ถ้าคุณฟังคลิปนี้มาจนถึงตอนจบ แสดงว่าคุณมีจิตใจที่แสวงหาความจริง ขอให้กรรมดีจากการฟังธรรมในวันนี้ ส่งผลให้ชีวิตของคุณสงบ สุข และพบแต่คนจริงใจ สาธุ